ในการที่จะทำพิธีจัดการกับร่างของคนตายในสมัยก่อนนั้น มักจะนิยมใช้ในการฝังร่างเสียเป็นส่วนใหญ่ หลังจากที่ทำพิธีกรรมต่างๆกันเสร็จสิ้นแล้ว ไม่ฝังในวัดก็จะนำไปฝังไว้ตามป่า ตามพื้นเพและถิ่นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านในแถบแถบนั้น ไม่ว่าจะยากดีมีจนไม่ต่างกันมากนัก จะมีบางที่ร่างของคนตายที่ฝังเอาไว้ ที่แม้ว่าจะขุดหลุมฝังไว้จนลึกมากแค่ไหน ก็ยังถูกสัตว์ขุดคุ้ยเอาขึ้นมากัดกินจนได้ แต่ก็จะเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก หรือในหลายๆพื้นที่ก็แทบจะไม่เคยมี แต่ชาวบ้านที่อยู่อาศัยตามป่าเขา ก็ยังมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ ทั้งเรื่องที่ถูกสัตว์ขุดคุ้ยหรือแม้กระทั่งดินพังทลายจากน้ำป่าภัยธรรมชาติ แต่ก็ยังเหลือชิ้นส่วน ที่กระจัดกระจายเอามาฝังไว้จนได้ไม่มากก็น้อย ที่ชุมชนชาวเขากว่าร้อยหลังคาเรือนทางภาคเหนือ การตายของชาวบ้านเป็นวัยห้าสิบกว่าๆ เมื่อช่วงกลางดึกของค่ำคืนนั้นแบบไม่รู้สาเหตุ ร่างของแกก็ถูกจัดตามประเพณีที่ทำตามกันมา โดยการนำเอาร่างไปฝังไว้ในป่า ไกลออกจากหมู่บ้านอยู่พอสมควร ที่เคยมีร่างของชาวบ้านคนอื่นๆ ที่ตายและถูกนำมาฝังไว้ ตั้งแต่สมัยแรกๆที่หมู่บ้านนี้เกิดขึ้นมา หลังจากที่จัดการศพของชาวบ้านคนที่ตายแล้ว วันรุ่งขึ้นชาวบ้านก็ยังออกไปหากินกันตามปกติ มีทั้งชาวบ้านที่ออกไปล่าสัตว์หาของป่า แต่สิ่งที่ทำให้ต้องตะลึงกันก็คือ หลุมที่ฝังศพของคนที่ตาย และฝังเอาไว้ในเมื่อวาน ดินกลับขึ้นมากองกันอยู่ที่ปากหลุม ไม่มีร่องรอยขุดคุ้ยจากสัตว์ ไม่มีฝนไม่มีน้ำป่าในช่วงเวลานั้น ที่สำคัญไม่มีร่องรอยของการลาก แล้วร่างของคนตายจะหายไปได้อย่างไรก็ไม่มีใครรู้ ไม่มีแม้คนเดียวที่จะคิดว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติ แต่ชาวบ้านกลับคิดกันว่า ต้องมีคนขโมยเอาร่างของคนตายไป แต่จะเพื่อจุดประสงค์อะไรนั้น ก็ไม่มีใครรู้ได้ ผ่านไปหลายวัน ก็ไม่มีเหตุการณ์ร้ายๆอะไรเกิดขึ้น และไม่มีญาติพี่น้องของคนตาย หรือชาวบ้านคนใดออกมาตามหาร่างที่หายไปนั้น ยังคงใช้ชีวิตกันปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสียงปืนดังสะท้อนออกไปไกลและดังไปทั่วทั้งป่า เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประจำของชาวบ้านที่เป็นพราน แต่หลังจากที่มีเหตุการณ์ร่างของคนตายหายไปสักสิบกว่าวัน เสียงปืนมันจะดังถี่ๆออกมาจากป่าด้านใน ผิดกับวิสัยการล่าสัตว์ของพรานทั่วๆไป เพราะไม่มีพรานคนไหนที่ต้องยิงสัตว์มากกว่าหนึ่งนัด ที่อาจจะมีบ้างก็คงจะเป็นสัตว์ใหญ่ๆที่อาจจะล้มยากสักหน่อย นัดที่สองก็เอามันอยู่แล้ว แต่การที่ยิงติดๆกันหลายนัดแบบนั้น มันทำให้ชาวบ้านหลายคนแปลกใจ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่มีใครได้ข่าวอะไร และไม่มีเวลาจะไปสนใจอะไรกันมากนัก การใช้ชีวิตของชาวบ้านปกตินั้น ก็แทบจะไม่ค่อยมีเวลาได้พบปะคุยกันมากนัก นอกเสียจากว่าจะมีงานพิธีหรือพิธีกรรมต่างๆที่ต้องทำร่วมกัน ยิ่งคนที่เป็นพรานแล้ว ยิ่งไม่ค่อยได้พบเจอกัน เพราะต้องเข้าไปค้างคืนอยู่ในป่ากันเป็นวันเป็นคืน สลับสับเปลี่ยนคนนั้นไปคนนี้กลับเป็นเรื่องปกติ เมื่อมีคนหายตัวไปก็เลยไม่มีใครรู้ หรือกว่าจะรู้เอาว่าหายไปจริงๆก็หลายวันมากแล้ว คนที่หายไปนั้นก็ไม่กลับมาอีกเลย ตอนแรกเห็นว่าหายไปหลายวัน ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้น ไม่นานก็คงจะกลับกันมาเอง ส่วนใครที่ไม่มีญาติพี่น้อง กว่าจะมีคนรู้เอา ก็ตอนที่เห็นว่าปล่อยให้เรือนนั้นร้างไปหลายวันแล้ว โดยไม่มีใครเห็นเจ้าของเรือนอีกเลย และยังมีเรือนอีกหลังที่ไม่มีใครได้พบเจอกับเจ้าของมาหลายวัน แต่จู่ๆหลังจากนั้นไปหลายวันในช่วงค่ำๆก็มีแสงตะเกียงสว่างขึ้นที่เรือนหลังนั้น ก็เลยทำให้ญาติพี่น้องของคนที่หายไปอีกหลายคน ยิ่งไม่มีใครคิดว่าคนที่หายไปจะมีเหตุร้ายอะไร คงจะพากันหายไปทำอะไรสักที่ โดยที่ไม่บอกกับใคร เพราะว่าไม่มีใครเห็นร่องรอยอะไรแม้แต่อย่างเดียว ของคนที่หายไปทั้งหมดตามผืนป่า แต่ก็ไม่มีใครคิดจะไปถามไถ่เจ้าของเรือนที่กลับมา ว่ามีการไปพบหรือเจอเจอกับคนอื่นๆที่หายไปหรือไม่ เอาเข้าจริง แม้จะเห็นว่ามีแสงตะเกียงสว่างขึ้นเกือบทุกคืน แต่ช่วงเวลากลางวันก็ไม่มีใครเห็นเจ้าของเรือนนั้น ออกไปไหนมาไหนซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เป็นพราน ที่อาจจะเข้าไปล่าสัตว์ตั้งแต่ช่วงเช้ามืด และกลับมาตอนค่ำ หลังเจ้าของเรือนกลับมาได้สามวัน เช้าวันที่สี่ก็เกิดเรื่องขึ้นในป่านอกหมู่บ้าน มีชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าและไปพบร่างของคนตายเข้า ซึ่งก็คือชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าและหายตัวไปตั้งแต่เมื่อวาน ตอนไปพบร่างยิ่งสร้างความตกใจให้กับชาวบ้าน เพราะว่าร่างนั้นถูกกัดเข้าที่ลำคอเป็นแผลฉกรรจ์ คงจะตายไปตั้งแต่คมเขี้ยวแรกนั้นแล้ว แต่ตามร่างกายของคนตายยังถูกกัดจนเครื่องในและเนื้อบางส่วนแหว่งหายไป ชาวบ้านคนที่เป็นพรานต่างก็รู้ว่ามันเป็นร่องรอยของการกระทำของเสือ ที่อาจจะเล็ดลอดออกมาจากป่าด้านใน แต่ว่ามันก็ไม่เคยเกิดขึ้นมานานมากแล้ว เพราะมันเคยถูกล่าอย่างหนักจากชาวบ้านเมื่อช่วงหลายปีก่อน จนมันพากันหนีเตลิดหายเข้าป่าไป ครั้งนี้ก็ทำให้ชาวบ้านอยู่กันอย่างหวาดระแวงอีกครั้ง การที่เข้าไปหาของป่า ก็ต้องไปกันเป็นกลุ่ม และมีอาวุธติดไม้ติดมือกันไปด้วย สำหรับคนที่เป็นพรานนั้นไม่ได้กลัวอะไร แต่ต้องการจะล่าเสือนั้นให้ได้ก่อน ที่จะมีชาวบ้านเดือดร้อนไปมากกว่านี้ หลายคนก็เลยต้องสละเวลาจากการเข้าไปล่าสัตว์ ผลัดเปลี่ยนกันออกไปนั่งห้างดักซุ่มยิงเสือนั้นอยู่ในแนวป่าลึก ทางที่คิดกันว่ามันน่าจะผ่านเข้ามาใกล้หมู่บ้าน หลายวันก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมีเสือหลงเข้ามาแต่อย่างใด แต่กลับมีคนตายเกิดขึ้นที่ชายป่าใกล้หมู่บ้าน มีชาวบ้านบางคนเห็นว่ามีคนเดินออกมาจากจุดที่มีคนตาย ตรงดิ่งหายเข้าไปในเรือนของคนที่หายไป และกลับมาเพียงคนเดียวหลังนั้น นั่นก็คือเรือนที่มีแสงตะเกียงที่หลายคนเห็น ร่างที่เดินไปนั้นมันไม่เหมือนกับคนที่เป็นเจ้าของเรือน แต่ดันไปเหมือนกับคนที่ตายและถูกนำไปฝังไว้จนศพหายไปซะมากกว่า แม้จะไม่ชัด แต่คนที่เห็นก็จำลักษณะท่าทางได้ดี ได้แต่นำเรื่องนั้นมาบอกชาวบ้านคนอื่นๆ แต่ไม่กล้าตามไปดู ก็เลยมีชาวบ้านที่เป็นพรานสองคน ให้ความสนใจในเรื่องนี้มากกว่าเรื่องของเสือ เพราะคิดว่าอาจจะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นก็เป็นได้ ในขณะที่อีกหลายคนคิดว่า คนที่เห็นน่าจะตาฝาดและคิดไปเองมากกว่า แต่เพื่อให้แน่ใจ ก็เลยต้องพากันเข้าไปที่เรือนหลังนั้นเพื่อความสบายใจ แต่เมื่อไปถึงกลับมีกลิ่นเน่าเหม็นสาบสางโชยออกมาจากบนเรือน จนพากันผงะไม่มีใครกล้าขึ้นไปดู จนพรานสองคนตัดสินใจขึ้นไปดูกันเอง ก็พบว่าบนเรือนนั้นมีแต่ข้าวของกระจัดกระจายเต็มอยู่ไปหมด กับตะเกียงที่ตั้งอยู่กลางเรือน และร่องรอยเหมือนว่าจะมีสัตว์นอน แต่ก็ไม่เห็นตัวมันแล้วว่าใช่เสือหรือไม่ ยิ่งสร้างความมั่นใจให้กับพรานทั้งสองมาก แต่ก็บอกกับคนอื่นๆเพียงว่า ไม่มีคนอยู่แล้ว ทุกคนจึงได้พากันกลับ ส่วนพรานทั้งสองคนได้แอบย้อนกลับมาซุ่มดูอยู่ใกล้ๆกับเรือนหลังนั้นอีก เพื่อจะจัดการกับสิ่งที่คิดกันไว้ในใจให้ได้ สองวันสองคืนไม่ยอมกลับมาที่เรือนเลย จนค่ำของวันที่สามทั้งคู่ก็เห็นร่างตะคุ่มตะคุ่มเดินออกมาจากป่า ตรงดิ่งเข้าไปที่เรือน แต่ความมืดกลับเห็นไม่ชัด พอทั้งสองแอบย่องตามเข้าไปดู ก็กลับไม่มีการจุดแสงตะเกียงขึ้น ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไงต่อ ก็เลยต้องออกมาดักซุ่มกันอยู่เช่นเดิม ก่อนฟ้าใกล้สาง ก็ปรากฏร่างที่เดินออกมาจากเรือน เห็นแค่ลางๆ ก็จำกันได้ดี ตามที่ชาวบ้านคนที่เห็นคนแรกบอกไว้ไม่มีผิด ว่าเหมือนกับคนที่ถูกนำไปฝังไว้แล้วศพหายไปจริงๆ เดินหายออกไปหลังเรือนที่เป็นป่าอีกด้าน คงจะเป็นไปตามที่พรานทั้งสองคาดการเอาไว้ สามวันที่ไม่มีการตายของชาวบ้าน ต้องมีเสือออกไปล่าเหยื่ออีกแน่ ในระหว่างที่พรานคนอื่นๆเข้าไปดักซุ่มรอยิงมันอยู่ในป่าลึก แต่พรานสองคนกำลังจะทำอะไรให้ทุกอย่างกระจ่างขึ้น แอบย่องตามร่างของคนผู้นั้นไปห่างๆ จนร่างนั้นไปหยุดอยู่ชายป่าเหมือนกับแอบซุ่มรอ ไม่ต่างกับสัตว์ที่ซุ่มรอเหยื่อ พรานสองคนหาที่เหมาะๆซุ่มอยู่ไม่ไกลนัก กะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นก็จะยกปืนยิงได้ทันที พอฟ้าเริ่มสว่าง ชาวบ้านก็ออกไปหากินกันตามปกติ แต่ว่าไปกันเป็นกลุ่มๆ โดยที่มีอาวุธติดมือกันไปด้วย ท่าทางของคนผู้นั้นก็เหมือนว่าจะระวังตัวเองเช่นกัน ไม่กล้าออกไปเผชิญหน้ากับกลุ่มของชาวบ้าน หลังชาวบ้านที่ผ่านมาเส้นนั้นไปสองสามกลุ่ม คล้อยหลังไปพอสมควร ก็มีหญิงชาวบ้านแบกเสียมเร่งรีบตามไปอีกคน เหมือนว่าจะออกไปช้ากว่าคนอื่นๆ เป็นจังหวะที่พรานทั้งสองคนและอีกหนึ่งร่างที่ซุ่มอยู่ รู้ว่าต้องเกิดเหตุร้ายขึ้นแน่ คล้อยหลัง หญิงชาวบ้านผ่านไปไม่พอสามก้าว หนึ่งร่างที่ซุ่มอยู่ด้านหน้าของสองพรานก็ก้มลงคลานสี่เท้าเหมือนกับสัตว์เดรัจฉาน ก่อนที่ร่างของคนผู้นั้นจะค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดกล ย่อขาหน้าเตรียมพุ่งกระโจนเข้าหาเหยื่อ แต่มันก็ยังช้ากว่าปืนสองกระบอกของพรานทั้งสอง ที่ระเบิดเสียงดังสนั่นขึ้นเกือบจะพร้อมกัน กระสุนนัดแรกพุ่งเจาะเข้าที่ทวารจนมันสะดุ้งเฮือกขึ้นมา และอีกนัดก็พุ่งเข้าที่ท้ายทอย จังหวะที่มันสะดุ้งหงายหัวขึ้น แล้วก็ล้มฟุบลงไปนอนดิ้นพล่าน ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของหญิงสาวชาวบ้านที่วิ่งเตลิดหนีเข้าไปในป่าเพราะความตกใจ พรานสองคนรีบวิ่งเข้าไปยิงซ้ำอีกคนละนัด จนเสือสมิงที่แฝงมากับร่างของชาวบ้านนั้นตายสนิท แต่มันกลับไม่ได้เป็นแบบนั้น ร่างเสือสมิงนั้นกลับคืนร่างมาเป็นคนอีกครั้ง และว่าเป็นร่างของชาวบ้านคนที่หายไปจากหลุมศพ ที่เหมือนกับว่าเพิ่งจะตายไปไม่ต่างกันกับวันที่ถูกฝังไปใหม่ๆ มีชาวบ้านพากันวิ่งย้อนกลับมาดูเสียงปืน ทุกคนก็แทบจะไม่เชื่อสายตากับสิ่งที่เห็น ร่างคนที่ตายไปเกือบเดือนกลับดูเหมือนว่าเพิ่งจะตาย แถมมือและเท้าก็ยังอยู่ในสภาพของอุ้งตีนเสือ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างนั้น และไม่มีใครรู้ว่าคนตายนั้นเคยไปร่ำเรียนวิชาอาคมอะไรมาหรือไม่ แม้แต่ลูกเมียญาติพี่น้อง แต่ยังไงเสีย พรานทั้งสองคนก็ยังพอรู้ว่ามันผิดปกติ ตั้งแต่เรื่องของคนที่หายตัวไป และมีคนกลับไปอยู่ในเรือนนั้นแล้ว ว่าอาจจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลจนตามมาฆ่ามันตายจนได้ ผ่านไปหลายวันก็มีพรานที่เข้าไปล่าสัตว์ในป่าลึก ไปพบเห็นเศษซากโครงกระดูก และของติดตัวของคนที่หายไปหลายร่าง กระจัดกระจายกันอยู่ในหลายๆพื้นที่ คาดว่าจะถูกเสือสมิงนั้นฆ่าตายเป็นเหยื่อ จนต่อมามันก็ย้อนกลับไปอยู่ที่เรือนของคนตายนั่นเอง ซึ่งน่าจะเกิดจากวิญญาณของคนที่ตายด้วย หลังจากนั้นก็ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆแบบนั้นเกิดขึ้นมาอีกเลย ในหมู่บ้านแห่งนั้น